โอ้พี่น้อง เอาละครับ
ย่างย่างไปเบื้องหลังคุณไปพูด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 เบื้องเบื้องหลังนี่
ป้าบหลังนี้ โอ้ย โอ้
อยู่อยู่หัว
อยู่อยู่อยู่ เร็ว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 เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเบ็ดลุดเบ็ดลุด เบ็ดลุดเบ็ดลุดป้าพี่น้อง ต้มปลาคอใส่ผักปลาแย่งครับ
ใส่ผักกระแยงหอม
ลูกอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดมื้อนี้เป็นเหยื่อเขียดครับนี่ครับมากับพานตวยครับ
สวัสดีครับ
พานตวยเที่ยวที่แล้วกับหมานครับมื้อนี้มาเบิ่งกันว่าสิหมานคือเก่าบ่เอาพานตวยให้กินนี่
ต้มปลาครับ
ต้มปลาเนาะโอ้
ใส่ผักกระแยงหอม
ว้าว ต้มปลาคอใส่ผักปลาแย่งครับเบิ่งโตปลาดูพานตวย อันนี้รอบเช้าแล้วครับพี่น้อง เนี่ยต้ม ปลาคอครับ ใส่ผักปลาแย่ง แล้วก็สิล่อลงไปยามอีกรอบที่สองครับ นี่ก็มากับเนี่ยครับพานตัว พานเอาเว้นหน่อยเฮ้ยครับ
ครับ
เอาเว้นหน่อย
โอ้ยหมอหมอโอ้ยน่ะมันก็มีลิ้นหลายแต่มันก็ห่อนเหรอวะ
ชอปเปอร์ชอปเปอร์ไปไหน ร้อนเลยลูก เลียนหอยได้ครับชอปเปอร์ผู้การยู่ว่าได้แล้วครับฮ้อน พูดแล้วครับ เอาไปในป่าแล้วครับ หลบอยู่โขดหินนะครับ นะพี่น้องครับไม่กินของกันเด้อวันนี้ ต้มมะคอครับ เดี๋ยวกิน
กินข้าวกินข้าวครับต้มปลาต้มปลาครับ
นะครับกินข้าว แล้วกินข้าวแล้วก็ลงไปยามรอบสองครับ ต้มมะคอครับ ต้มมะคอ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่แก้วบองครับ ต้มมะคอ
บ่บ่
อ่ะ นี่ครับแก้วบองข้าวเหนียว กองบอกไง
อืมเศร้าเศร้าเศร้า
มาครับพี่น้องกินข้าวแล้วก็ลงไปลุยต่อครับ
กินเขาอยู่กินเขาอยู่กินเขาอยู่ กินเขาอยู่
เปิดทั่วมาครับ
ปะ
อืมเอ้ยเสียว่าทำไม
ว้าวแม่กับลูก
ครับพักกินข้าวแล้วก็ลุยต่อครับ ใส่เบ็ดตอนกลางวัน อันนี้มากับผ่านตัวคือเก่าครับ นี่ครับ กำลังนำหน้ากำลังยาม แดดฮ้อนครับ เหงื่อหลอนหลายหลังอยู่ ตากแดดครับ น้ำมันฮ้อน นี่ครับ ต้องขยับลงไปอีกครับพี่น้อง นี่ครับไปนี่ครับ แถวตีนเขาไปนี่ครับ อันนี้เป็น ภูเขานะครับ พูน ครับภูเขา นี่เสียงไก่ปลาขันอยู่ครับ
ปลาข้อน้อยปลาข้อน้อย
ขอหน่อยครับ
อ่าปลาข้อน้อยปลาข้อน้อย
อันตัวเอิญแล้วครับ นั่ง มาแล้วครับ นี่ครับ ป่าแม่น้ำครับ
แต้มแรกแต้มแรก
แต้มแรกหลังจากกินข้าวมาแล้วครับ นี่ก็ เนี่ยเขียดครับพี่น้อง เขียดโมครับเนี่ย เปลี่ยนน้องแดงน้องแดงครับ เปลี่ยนเงียครับ ได้ยินอยู่ พันตัวพันตัวปุ่นปุ่น
เอาแล้วปะ
เอาแล้วเอาแล้ว เบิ่งตัวปลาด้วยครับโอ้ ดึงเบ็ดหมุดจุคูครับ โอ้ พูดหน่อยพี่น้องมึงดู โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้พี่น้อง ตัวนี้ไหมพูดนะ โอ้ ใส่งามขนาดครับ อ้าวเงียเขียดครับ มาครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต้มสองครับหลังจากกินข้าวอิ่ม โอ้พี่น้อง หลังเงียวอีกแล้วพันตัวเอิญแล้ว โอ้ ว้าว อ๋อ มาแล้วครับแต้มสาม โอ้ กำลังพอดีครับ เนี่ย เนี่ยเกียรติพี่น้อง บายนี่พอได้ลุ้นนะครับสามแต้มแล้ว บางที่ใส่เบ็ดนอกจากสิอาศัยดวงอาศัยโชคแล้ว มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์พอสมควรเนาะครับ จังพวกพรานป่าเพิ่นก็บอกว่า คันเบิ่ง เขียงป่าเป็นนี่ก็โอกาสสิได้ปลาก็หลายครับ เขียงป่าในที่หมายถึงพวก เวิ้งเป็นหม่องเป็นวังครับวังป่า คันพวกเก่งๆเขาเจ้าสิเบิ่งออกครับ เอามึงดู ท่านตัวเอิญนะครับพี่น้อง อยู่ปะ
คือบ่ซุนบ่หยัง
ฮะ
ซุนบ่หยัง
เบ็ดหมูบจุกคู่ครับพี่น้อง
เอ้ยบ่อยู่เลย
เบ็ดหมูบครับ บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้เก็ดป่าวะ
เก็ดป่าเลยนี่ มึงดู
โอ้พี่น้อง ไม่นกเอาไปกินบ่
แม่นดอก
หมูจุกคู่บ่อยู่ครับเนี่ยพี่น้อง
เบ็ดออกล่า
เบ็ดงางมาเลยครับพี่น้อง
อืม
บ่อยู่ครับ โอ้พี่น้อง เอาละครับ
ย่าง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 ขึ้นไปพูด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  เบื้องเบื้องหลังนี่
ป๊าบ
หลังนี่สิได้อยู่ป่ะ
หลังนี้ โอ้ย โอ้
อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ เร็ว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 เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเบ็ดลุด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 
เดี๋ยว
ไข่น้อยมันนี่
โอ้มันตื่น
ผลไพ่เจ้าเจ้าคุณครับ
แมงบัน
เบ็ด เบ็ดลุดไปทำไมพี่น้อง โอ้ โอ้จับเบ็ดแล้ว
จับไปจับไป
อยู่นู่นจับเบ็ดแล้ว โอ้ ป้า คุณครับ โอ้เบ็ดลุด หลุดมือ ลุงอ้วนแล้วเมื่อกี้นี่ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ เอาแล้วครับ โอ้สุดยอดครับ โอ้สาวเบ็ดท่านพี่น้องเมื่อกี้นี่ เนี่ยขั้นเบ็ดเบ็ดเบอร์สิบหาครับ ขั้นน้อยๆเท่านี้ครับ ผลพลาดตัว โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดู โอ้โห พูดเลยครับพี่น้อง บักเบิ่มเบิ่มนะครับตัวนี้ เบ็ดรุดไปน้ำครับเมื่อกี้
สุดยอดเลยครับเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดไอ้เบ็ดรุดไปน้ำเลยครับเนี่ยลุงอ้วนดึงท่าน โอ้ ใส่มึงดูขอสัมผัสมึงดู
เอาไหม
นี่พี่น้อง ป้าครับ เป็นโล่ครับตัวนี้
ว้าว
พูดนะ สุดยอดครับ ปลาเขื่อน โอ้ย พี่น้องมันมันมัน เกือบเบ็ดรุดมือครับ
บ่ลึกแต่ว่ามันติดแน่น
บนลึกก็ติดแน่นครับเนี่ยครับ
อ่ะจะไป ตัดเลย
อุ้ย ลองปลดลงไม้ครับ เพราะว่ามันกินบนลึกครับแต่มันแน่นครับ เบ็ดเบอร์สิบห้า กันดึงบ่ออกก็ดี ได้ตัดแหละครับพี่น้อง
บ่คือบ่คือ ย่านปลามันตาย
ท่านตัวว่า ย่านป่ามันตายครับ
ก็เคย นั่นแล้ว
ขอตัดเบ็ดครับตัวนี้เนี่ยครับตัดเบ็ดละ เบ็ดยังค่าปากอยู่ครับตา มันบ่ดึกหรอกครับตามันปวดยากมันค่าเงียงเบ็ดครับนี่ครับ อย่าต้องไป บุ่มครับโอ้ยพี่น้องมาเลย คักครับคัก โอ้ยพี่น้อง ผ่านตัวเอื่นแล้วครับ ครับ แล่นแล้ว
Run.
ครับ ผ่านตัวขวามือเหลือ เป็นลูกนะครับ ป่าที่อยู่หรือไม่อยู่ครับ โอ้ โอ้พี่น้อง ป้า โอ้ โอ้พี่น้อง
ใกล้สิรุดเหรอ
เอ้ยสิด้วยเหรอ พูดครับโอ้หนัก ไปไป ขึ้นโคกครับ โอ้ใส่ตัวนี้ ว้าพี่น้อง คุณครับ ใส่ซ้ำกันครับโตก้อนนานี้เลยครับ
Wow.
ดูพี่น้อง พาด ครับ โอ้พี่น้อง โอ้ โพดโพดแล้วโตปลาไว้นี่ หมันขนาดครับผ่านตัว บ่ธรรมดาครับ คุณครับ แย่เขียดครับแย่เขียดใส่ เบ็ดตอนกลางวันครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับมือนี่มีแต่บักคักครับ ไปไป
ไข่แล้วล่ะ
ใกล้สิรู้แล้วครับเนี่ย อื้อหือ ตัวเบิ่มๆนะครับมือนี่นี่แหละ ครับ ปลดอยู่ใน เป้ครับ
<laughs> กินมินมิน
กินมิ้นๆครับตัวนี้ เกือบมากว่าท่าน
โอ้
โอ้หมานคักครับ
ปลากำลังขึ้น
ไม่ผ่านตัวมากแห้งครับ เอาพี่น้องเอาอีกแล้วครับ พูดอะดินตามๆอยู่ โอ้ นี่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ใส่งามอยู่ครับ ว้าหมานหมาน
โอ้ติดมือ
อย่าเขียดครับ ใส่เบ็ดตอนกลางวันเนาะ กินลึกปดยากอะบางทีต้องตัดเบ็ดครับบ่ซั้นปลามันตายครับ นี่ครับ
ย่านปลามันตาย
ไปแล้วครับ ลงถุง ถุงผ้าย <laughs> พูดแล้วครับ ถุงผ้าย วนตัวปลาพี่น้อง ว้าว อ่อนซ่อนครับ ไปลุยต่อครับ ยามเที่ยวแรกหลังจาก พักกินข้าวครับ นะครับลุยไปต่อใกล้สิหมดแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ขั้นครับ ไป เอาพี่น้อง พันตัวขวามือเรียกครับไปไป โอ้พี่น้อง ง่ายเลยครับอันนี้ เอาขึ้นทั้งบกกันครับ เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด ป้าพี่น้อง คุณอ่ะ ง่ายเลยบัดนี้ โอ้ ดูพี่น้องบัดนี้ ป้าพี่น้อง โคตรโพ่ครับตัวนี้ไงครับเป็นโล่แล้วครับนี่
ว้าว
เนี่ยเขียดหรอฮะตัว
อย่าเขียดครับ
อือหือ เอาพี่น้อง มันมันมัน นี่ดำคือเลยครับ
มันติดมินมินเลย
มีป่าเคลื่อน
ดู
เฮ้ยพี่น้อง กี่มินมินใกล้สิรุดเลยเนี่ยโอ้ใครอยู่มาท่าน รุดเลย โอ้โห เดี๋ยวครับ คักคัก
ติดมินมิน
มินมินเลย ใครอยู่มาท่าน ครับถึงนี่ก็เบ็ดกับเมื่อแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งผลงานกันครับ เดี๋ยวผ่านตัวกันโชว์ผลงานเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ที่ยามาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับที่ว่าดึงเบ็ดไป เลย ลงไปเศร้าท่านครับ บักไงครับ นี่ครับ โอ้ใส่มือนี่ บ่ผิดบ่ผิดหวังเลยครับใส่มือนี่ นี่ครับ สดสด ไม่ไม่ขึ้นมาจากน้ำจากเบ็ดครับ
เติมหน่อยมันต้องออก
นี่ซุ่มหน่อย อยู่ในนี่ก็
สามตัว
สามโตครับสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแต้มครับ รอบบาย สุดยอดครับ นี่ครับใส่ไงของมือนี่ ใส่เบ็ดเงี้ยเขียด เขื่อนครับ ตัวนี้นาสิเป็นโล่ครับ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกอ้วนด้วยครับ เพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ปูนปูน